สวัสดีค่ะ วันนี้หมอโจ้จะมาชวนให้รู้จักต้อกระจกกันค่ะ ต้อกระจกคือภาวะที่เลนส์ตาขุ่นมัวทำให้แสงส่องผ่านไปที่จอตาหรือจุดรับภาพได้ไม่ดีพอ มักจะเกิดจากความเสื่อมของเลนส์ตาโดยธรรมชาติ หรือมีโรคบางชนิด เช่น โรคเบาหวาน หรือการได้รับยาสเตียรอยด์ อาการของต้อกระจกเป็นอย่างไร อาการนะคะก็คือการมองเห็นภาพพร่ามัวทั้งที่ไกลทั้งที่ใกล้ การมองเห็นแสงจ้าในเวลากลางคืน แพ้แสงกลางคืน การเห็นสีเพี้ยนผิดปกติ หรือความสว่างกลางคืนไม่ชัดเจน รวมถึงการมีสายตาเปลี่ยนอย่างรวดเร็วหลังจากที่สายตานิ่งมาเป็นเวลานาน การผ่าตัดต้อกระจกคืออะไร การผ่าตัดต้อกระจกก็คือการเอาเลนส์ตาธรรมชาติที่ขุ่นมัวออก และแทนที่ด้วยเลนส์แก้วตาเทียม เพื่อฟื้นฟูการมองเห็นให้กลับมาชัด โดยในปัจจุบันการลอกต้อก็จะมีเครื่องสลายต้อทำในวิธีแผลเล็กไม่ต้องเย็บแผล ฟื้นไวกลับบ้านได้เลย เรียกวิธีการสลายต้อนี้ว่า Phacoemulsification การผ่าตัดต้อกระจกใช้เวลานานเท่าไหร่ การผ่าตัดต้อกระจกใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ 20-30 นาทีต่อข้าง ขึ้นอยู่กับความซับซ้อน และหลังจากผ่าตัดก็สามารถที่จะกลับบ้านได้เลย ไม่จำเป็นต้องนอนโรงพยาบาล การผ่าตัดต้อกระจกสามารถแก้ไขสายตาได้ด้วยหรือไม่ ได้ค่ะ การผ่าตัดต้อกระจกและใส่เลนส์เทียมเข้าไป เราสามารถเลือกเบอร์ของเลนส์เทียมได้ เพื่อที่จะแก้ไขสายตาสั้นยาวเอียงที่มีอยู่ให้หายไปได้ โดยเลนส์ที่สามารถจะแก้สายตาสั้นและสายตายาวได้ในเลนส์เดียวกัน ก็คือเลนส์เทียมหลายระยะหรือ Multifocal IOL สามารถช่วยให้ผู้ป่วยมองเห็นได้ทั้งระยะใกล้ ระยะไกล และสามารถที่จะแก้ไขสายตาเอียงได้ด้วย ซึ่งแพทย์ก็จะเป็นผู้แนะนำความเหมาะสมของผู้ป่วยในการใส่เลนส์แต่ละแบบ หลังผ่าตัดต้อกระจกควรดูแลตัวเองอย่างไรบ้าง หลังผ่าตัดควรหยอดยาตามที่แพทย์สั่งเป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือน หลีกเลี่ยงน้ำเข้าตา งดการขยี้ตา งดการยกของหนักในช่วงแรก และใส่แว่นกันแดดเวลาเจอแดดจัดหรือเวลาออกไปข้างนอกในช่วงแรก ผลการผ่าตัดต้อกระจกอยู่ได้นานแค่ไหน ผลการผ่าตัดต้อกระจกสามารถอยู่ได้ถาวร เนื่องจากเป็นการเอาเลนส์ตาธรรมชาติที่ขุ่นออก และใส่เลนส์เทียมเข้าไปแทนที่ ซึ่งเบอร์เลนส์ก็จะคงที่ ยกเว้นในบางรายที่สายตาเปลี่ยนเร็ว ระยะเวลาผ่านไปหลาย ๆ ปี อาจจะมีสายตาเปลี่ยนได้เล็กน้อยค่ะ